อิ่มแล้วก็มาเดินเดินจ่ายตังค์ก็มาเห็นสิ่งนี้
อันนี้มันมาจากแอป Hungry Hub นะก็คือตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบมีหลายๆร้านให้เลือกในแอปพลิเคชันพี่ก็เลือกที่จะเป็นร้านของบางโตนะครับเพราะว่าเราอยากกินเนื้อแล้วก็อันเนี้ยเนี่ยเมนูที่เห็นอันเนี้ยเนี่ยที่มันเห็นเป็นหน้าตาแบบเนี้ยมันก็คือเมนูในนี้แหละแต่มันจะมาเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะมาเป็นแบบเนี้ย650 บาทแล้วก็จ่ายเงินในแอปพลิเคชันได้เลยแล้วก็จะมีโค้ดให้เก็บด้วย
วันนี้เจบีสไตล์เราจะไปกินเนื้อแท้ของบางโต โดยคนนั้น เนี่ยคนนั้นน่ะ คนนั้นเขาชวนไปกิน คนนั้น เขาหมดแรงอ่ะเขาไปยืนมอเตอร์มา ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเห็นบอกว่ามีข้าวบาสปาตีด้วยอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเนี่ย
อ่า
อ่ะเล่า
ก็ อันนี้ก็มันมาจากแอป Hungry Hub นะก็คือตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบมีหลายๆร้านให้เลือกในแอปพลิเคชันพี่ก็เลือกที่จะเป็นร้านของบางโตนะครับเพราะว่า เราอยากกินเนื้อ แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยเมนูที่เห็นอันเนี้ยเนี่ยที่มันเห็นเป็นหน้าตาแบบเนี้ยมันก็คือเมนูในนี้แหละแต่มันจะมาเป็นแบบนี้
ถ่ายแล้ว
เนี่ยมันจะมาเป็นแบบเนี้ย650 บาทแล้วก็จ่ายเงินในแอปพลิเคชันได้เลยแล้วก็จะมีโค้ดให้เก็บด้วยในแอปพลิเคชันนะใครสนใจก็ ลองดูครับ
เขาไม่ได้สปอนแล้วนะแต่เราอยากบอกแล้วจ้าข้าวบาสมาตีเนื้อไม่ใช่ข้าวตุ๋น
เดี๋ยว
ข้าวอะไรนะ
มันดีครับมันดี
ข้าวมันดีเฮ้ยทำไมสั่งสองจานนะ
ก็เมื่อกี้บีบอกสั่งแล้วแล้วมีก็บอกเอาอีก
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
กินได้ มันจะเข้า
กินเข้าไป
มาสองจานเลยจ้ะ
ไม่ใส่น้ำจิ้มไปก่อน
อืม
อืม อืม ข้าวเขาไม่ได้หุงแบบสุกแบบแฉะเนาะอืมเกาเหลา ครับผม แล้วก็สุกี้เนื้อใช่ไหม
อะไรอะ
สุกี้เนื้อ ครับผม เอาสุกี้เนื้อไว้ตรงกลาง อืม อืม
มัน อืมอร่อยคืออร่อยอืม
ข้าวแข็งอ่ะ
อืม ชิมใช้ได้ กินกับน้ำจิ้ม
แล้วจะหอมอะไรวะ
อืม อันนี้น้ำซุป
ไก่ทอด
อ่ะชิม
อืม เนี่ย
อืมหวานหวาน
ต้องรสนี้อ่ะ
เขาบอกว่าเกี๊ยวมันจะติดติดปากหน่อยมันจะเหนียวเหนียว อืม ว่าไปเลยจ้ะ จัดเลยจ้ะ
ไม่ต้องปรุงเหรอ
ปรุงวะล่ะ อืม
จะปรุงเหรอ
อืมอร่อยแล้ว
อืม
อืม
วันนี้มันจะ ได้กี่ชั่วโมงหรือแบบว่า สมมติว่าวันจันทร์จำไม่ได้แล้วว่ามันคือยังไงมันจะมี condition ของมันก็คืออย่างวันจันทร์อาจจะได้แค่2 ชั่วโมงวันอังคารอาจจะ
อืม
maximum รับแค่กี่คนหรือแบบอันนี้มีเด็กได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบมันจะมีบอกอ่ะ
อืม
คุณดูเอาเนี่ยครับ
แต่ว่าวันธรรมดาเวลาประมาณเนี้ยไม่มีเด็ก
อืม
เพราะเด็กไปโรงเรียนหมด
เหมือน วันนี้มันจะไม่จำกัดเวลาเลยกินได้อร่อย
เนื้อก็อร่อยนะ เนื้อเขาดีจริง
คนที่ไม่ค่อยกินเนื้อ
อืมเขาตั้งใจทำ
เขาการันตีว่าอร่อย ใช่ไหม
อ่า เนื้อนี้ยังนิ่มเลยอ่ะ
อืม
เนื้อตุ๋น
กับปรุงกับป้าปรุงอะไรตัก
สุกี้เนื้อ
หมายไม่เสนียกล้อง
สุกี้เนื้อก็คือสุกี้นั่นแหละ เราต้องชิมเนื้อ อืม
ปรุงก็ปรุง
อร่อย
ปรุง
อันนี้คือมื้อเช้าของฉันฉันจะกินได้เยอะไหมอ่ะ
ก็นั่งยาวๆไปดิมันไม่ได้จำกัดเวลาวันนี้
อืม
เออนั่งให้แบบ หลับไปทีนึงแล้วเราก็ตื่นมากิน
เดี๋ยวก็ออกไปคั่วก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่
เออ แต่ไกลแหละแต่ไกลแหละไกลมากอ่ะเหมือนข้ามมา3 จังหวัดอ่ะ
ก็เราอยู่บางแคเนาะ
เออ
ออกจากบ้าน10 โมง
ก็อยู่มุมสุดกรุงเทพอีกฝั่งหนึ่ง
นัด11 โมง ต้องเลื่อนเวลา
เออใช่
แล้วเราก็อยู่มุมสุดกรุงเทพอีกฝั่งหนึ่ง
มันเหมือนว่าแบบ เออมันเหมือนแบบข้าม ปริมณฑลเข้ากรุงเทพไปกรุงเทพไปปริมณฑลต่ออย่างเงี้ย
ได้ลองสัก
สเต็กหัวหอม
แลนะมันแล
ย่อมาแบบว่าแลว่าจะไม่สุก
ใช่
แลใช่ไหมเราก็กินตรงปลาย
อันนี้คือทีเด็ด
เพราะตรงปลายมันสุก เห็นไหม นี่ ตรงกลางมันยังไม่สุกไงแล้วก็กินตรงปลาย
ไม่ให้เกียรติเชฟหน่อยเหรอให้เกียรติเนื้อก่อนเราต้องไม่จิ้ม อืมหอม อืม
ไม่มีกลิ่นสตอเลยปะ
แล้วก็แล้วแกไปจิ้มอันนี้มันมีกระเทียมไงกระเทียมหัวหอม แต่มีความเหนียวอยู่ เนื้อที่อันนั้นอ่ะที่อะไรนะตัวแฟนอ่ะ
อืม
มันแต่ตอนนี้มันอ้วนแล้ววะ
ใช่
อืม
อันนี้โจ๊กเนื้อ
อันนั้นก็คือเป็น signature อันนี้ไม่ใช่กากหมูนะ กากเนื้อนะ
ไอ้ไอ้รถไฟฟ้ามันก็ซาวเข้าแบบที่พี่ซาวนะเวลามันหุง
อืม
ซาว10น้ำ
เป็นไง
ซาวจนยางหมด
มันไม่เหมือนโจ๊กมันเหมือนตรงเครื่องมันเหมือน
ฟ้าร้องแน่ บอกเลย
ฮะ มันมีกินเนื้อเหรอ เหรอ
ไม่กินโจ๊ก
คนนี้ มันคือเขาเอาเนื้อไปผัดกับ เนยแล้วก็น้ำมันแล้วก็กระเทียม แล้วก็ไปคั่วคั่วคั่วแล้วก็มาใส่ อันนี้ไม่ใช่หมู ลองดูกัดเนื้อ
ซอสกระเทียม
อืม เหนียวอ่ะ
กินชิ้นไหนร้องดังเหนียว
อืม
อันนี้
เบอร์เกอร์เริ่ม
เบอร์เกอร์มาอีกแล้ว
แป้งเขาก็ทำเองนะ
อืม
อะไร อะไร แอปเหนียว แอปเหนียว แอปเหนียว
มาก
ก็ยังไม่ยอมสุกหมดนะ
อืม มันจ้องไม้ขาดปะ
เก็บไว้ให้เปอร์กัน
อืม
ดูเลย เกลียด จิ้มเกลือดิ
อืมเกลืออะไรวะไม่ค่อยเค็ม
อืมก็อาจจะน้อยเป็นน้อยอย่างเดียว พูดจริงจากใจด้วยความรัก เนื้อเหนียวไป หรือเป็น signature หรือยังไงจะได้ทำตัวถูก
อย่างเลยแล้วสิ่งที่มันอวยมันก็เหลือ650โอ้โหโดนปรับขึ้นมาแล้วเลย
แอปนี้เอากดเข้าไปปุ๊บ อันนี้มันก็คือประวัติที่เราจองเอาไว้นะ แต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมี หลายอย่างมีหลายร้านมาก โดนปรับครับ
โดนปรับตามระเบียบ โดนปรับตามระเบียบโดนปรับตามระเบียบ
โดนปรับตามระเบียบ
อิ่มแล้วก็มาเดินดูจ่ายตังค์ก็มาเห็นสิ่งนี้
เนื้อแท้
สิ่งที่โดนปรับอยู่ในนี้ ปรับไป2 เมนู
500 กว่าบาทได้
500 กว่าบาท
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ปากช่องนะฮะ
ไม่ใช่
ฮะอ้าว งานอะไรนะงานฤดูหนาว
หนาวมาก
หนาวมากตาหยีเลย หนาวจนตาหยีอ่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ปวดขี้
โอเค
ไม่ใช่ แหยงเนื้อ
มันมีความอื่นอ่ะ บางโตเล่นกันแล้ว บาง ไม่บอกอ่ะว่าเนื้อมันเหนียวอ่ะ จริงสั่งเนื้อปุ๊บ ทุกอย่างดีหมดเลยนะเพราะสั่ง signature ที่เป็นสเต็กมา จอด ครับท่านโดนปรับไปเลยครับท่าน500 กว่าบาทครับท่าน
เขาเตือนแล้วยัง
เตือนแล้วไม่ฟัง
<laughs> หน้ามืดกูหิว
หน้ามืด นึก ว่าแบบ
ธรรมดานะมันจะแค่ไหนวะ
นึกว่าแบบโถทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูพร้อม จอด จริงๆก็กินได้ทุกอย่างเลยนะยกเว้นสเต็กมันเหนียวมันทำให้มันเหนื่อยแล้วมันก็
<laughs>
กามมันไอ้นั้นแล้วว่ามันแบบเขียวไง โม่ก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ขาด ขอบคุณมากครับบัง ครับ บังใจเย็นนะ บังอย่ามาทุบนะ <laughs> เดี๋ยวบังมาทุบเอ้ยมันอยู่เขาใหญ่อะหันไปดู ข้างหลังนี่ มีหิมะด้วยนะเห็นปะโฟมมาเห็นโฟมบนต้นไม้ปะ
นี่มันอยู่ใกล้กันเราเลยแวะมา
อ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่ของเจม 500 อยู่นู่นอยู่นู่น
เกมมันไว้นู่นแน่เลย
ใช่ใช่
นู่นดูสิตากล้องนู่น
อะ
เปล่า
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง ผลิตเร็วขนาดนั้นนะ
ป่องกาแฟป่อง